สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเฟิร์สครับจากรายการ ThePeak Review ครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับการ์ดตัวใหม่นะครับที่ทาง Zoom Camera นะครับได้นำเข้ามาครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับเจ้าตัวตัว ProGrade นะครับที่เป็นนี่นี่นี่ ProGrade นะครับที่เป็นการ์ดนะครับ CF Express นะครับ Type A ครับซึ่งการ์ดตัวนี้นะครับจะเป็นการ์ดนะครับที่รองรับการทำงานนะครับกับเจ้าตัวพวกกล้อง Sony เอ เจ็ด รุ่นใหม่ๆนะครับที่รองรับเจ้าตัวการ์ดตัวนี้ครับมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับความเร็วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามชม แต่นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีนะครับเจ้าตัว Reader ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็น Reader ของเจ้าตัว Type A นะครับแล้วก็ในอันนี้ครับเราสามารถนะครับเสียบได้ทั้งเจ้าตัว cfexpress type A นะครับแล้วก็ เอ เอส ดี card นะครับที่เป็น ยู เอช เอส ทู นะครับได้อีกด้วยครับก็เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมารีวิวคู่กันเลยทั้งเจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับที่เอามาต่อนะครับกับเจ้าตัวการ์ดนะครับที่เป็นเจ้าตัว cfexpress type A นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปตามชมกันเลย ก็สำหรับการ์ดนะครับเจ้าตัว ProGrade ตัวนี้นะครับสเปคของมันนะครับก็คือตัวนี้ครับตัว Type A นะครับจะมีความจุเดียวนะครับก็คือเจ้าตัว หนึ่งร้อยหกสิบ กิกนั่นเองครับแล้วก็speed นะครับในการเขียนนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย นะครับเมกะบิต per sec แล้วก็ความเร็วนะครับในการอ่านนะครับอยู่ที่ แปดร้อย เมกะบิต per sec ครับตัวนี้นะครับรองรับการตกกระแทกนะครับแล้วก็รองรับนะครับ X-ray Proof ครับก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับค่อนข้างจะดีแล้วก็วัสดุเท่าที่ผมได้ลองจับนะครับก็ ค่อนข้างดูดูดีมากๆเลยอาจจะมีความพลาสติกนะแต่ก็ ด้วยความที่มันเป็นสีเงินนะครับมันก็ให้ความแบบ feel แบบโลหะประมาณนึงเนาะก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับวัสดุของเจ้าตัว ProGrade Type A ตัวนี้ครับมาพูดถึงการใช้งานนะครับกับเจ้าตัวกล้อง Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกครับว่าตัวนี้นะครับเป็นการ์ดนะครับที่ปลดล็อกการทำงานนะครับในทุกๆอย่างครับเวลาคุณใช้งาน คือต้องบอกนะครับว่าแม้ว่าเราใช้การ์ดพวก ยู เอช ทู นะครับที่เป็น วี เก้าสิบ ต่างๆนะครับก็อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ์ดนะครับเจ้าตัว SanDisk ยู เอช ทู นะครับที่เป็น วี เก้าสิบ ก็ต้องก็ต้องถือนะครับว่าเร็วมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวมาตรฐาน ยู เอช เอส ทู แล้วแล้วก็ค่อนข้างจะเร็วมากๆสำหรับการใช้งานทั่วไปครับแต่อย่างในตัวกล้อง Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ ที่เรานะครับกำลังใช้ถ่ายกันอยู่ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ถ้าคุณใช้งานครับก็ต้องบอกนะครับว่ามันมีข้อจำกัดนะครับที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับเมื่อคุณใช้พวก ยู เอช เอส ทู ที่เป็นไม่ว่าตัวนี้นะครับนี่นี่นี่ แม้ว่าตัวนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว วี เก้าสิบ นะครับมันก็ยังมีข้อจำกัดบางอย่างนะครับที่ทำให้เรานะครับไม่สามารถใช้งานได้ครับอย่างแรกเลยครับคือการถ่าย RAW ถ้าคุณถ่ายที่เป็น RAW นะครับไม่ว่าคุณจะถ่ายเป็น RAW แบบไหนนะครับ buffer นะครับเวลาคุณใส่เจ้าตัว เอ เอส ดี card นะครับมันจะได้แค่ประมาณ ยี่สิบ ภาพเท่านั้นครับซึ่งก็ถือว่าเป็น buffer ที่ค่อนข้างจะน้อยแล้วผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วครับตัวกล้องมันได้มากกว่านั้นแต่ตัวกล้องครับมันล็อกนะครับสำหรับคนที่จะใช้เจ้าตัว CF Express เท่านั้นนะถึงจะถ่ายนะครับเจ้าตัว RAW นะครับแบบ buffer แบบเยอะๆได้นะครับซึ่ง ยี่สิบ ภาพครับในความเป็นจริงคือมันไม่มีความเพียงพอครับถ้าคุณต้องการเอาไปถ่าย RAW จริงๆเนาะ แล้วก็อีกข้อนึงนะครับที่อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าตัวการ์ดโดยตรงนะครับผม อ่าได้จะบอกกล่าวไว้นะครับ ก็คือเจ้าตัวการ์ดนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้การ์ดตัวไหน ถ้าคุณถ่ายเป็น RAW ที่เป็น uncompressed นะครับ หรือว่าเป็น RAW ที่แบบไม่มีการบีบอัดอะไรพวกนี้ครับ เจ้าตัวกล้องนะครับจะสามารถถ่ายนะครับได้แค่ หก ภาพต่อวินาทีเท่านั้นครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกไว้สำหรับคนใช้เจ้าตัวกล้อง Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ ครับ ส่วนในงานวิดีโอนะครับ ถ้าคุณใช้งานแบบหนักๆนะครับที่เป็น All I นะครับ สี่สองสอง สิบบิต ห้าสิบ เฟรมครับ คุณก็ต้องใช้เจ้าตัวการ์ดนะครับที่เป็นเจ้าตัว Type A อยู่ดีนะครับทำให้นะครับถ้าคุณต้องการใช้งานแบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ ยังไงครับคุณก็ต้องซื้อเจ้าตัว ProGrade นะครับหรือว่าของ Sony นะครับที่เป็น cfexpress Type A อยู่ดีครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมาตอบโจทย์ในส่วนงานตรงนั้นนั่นเอง ถ้าถามนะครับว่าเจ้าตัว ProGrade Type A ตัวนี้นะครับสามารถใช้กับกล้องอะไรได้บ้างนะครับกล้องที่ตัวที่สุดนะครับที่เราถ่ายกันวันนี้ครับก็คือช่วงเดือนต้นเดือนกุมภาพันธ์เนาะตัวที่ถูกที่สุดครับก็คือเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด โฟร์ นะครับที่เรากำลังถ่ายอยู่ตอนนี้มี เอ เจ็ด เอส สาม นะครับมี Sony เอ วัน นะครับแล้วถ้าเป็น Cinema Line นะครับก็ยังมีอย่างพวกอ่า เอฟ เอ็กซ์ ทรี นะครับหรือ เอฟ เอ็กซ์ หก ครับก็สามารถใช้นะครับเจ้าตัวการ์ด ProGrade นะครับที่เป็น Type A ตัวนี้ได้ครับหลังจากที่เรานะครับได้ดูสเปคนะครับแล้วก็ ผมได้พูดคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานนะครับเจ้าตัว Type A ตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวผมนะครับจะไปลอง test ให้ดูครับว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างนะครับจากเจ้าตัว ยู เอช เอส ทู แบบจริงๆนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็จะมาลอง test กันนะครับการถ่าย RAW นะครับที่ความแตกต่างนะครับระหว่างเจ้าตัว Extreme Pro นะครับที่เป็น วี เก้าสิบ ก็ถือว่าเป็นความเร็วนะครับที่เร็วที่สุดในพวก เอส ดี card แล้วนะครับกับเจ้าตัว ProGrade ที่เป็น Type A ตัวนี้นะครับว่าเฮ้ยมันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างนี่ผมใส่เข้าไปเลย ซึ่งตัวนี้เราเคยจริงๆเราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นการ์ดนะครับที่เร็วมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับโอเค การ์ดเคลียร์นะครับมาเดี๋ยวมาลองดูกัน สาม สอง หนึ่ง โอเค ซึ่งอันนี้นะครับที่เราถ่ายนะครับก็จะเป็นในลักษณะที่เป็น High Pass นะครับก็จะได้ประมาณ นะครับแล้วก็เป็น Compress นะครับจะได้ประมาณสามสิบรูปนะครับโดยประมาณ สามสิบแปดรูปนะครับซึ่งปกติแล้วจริงๆผมไม่รู้เหมือนกันปกติผมก็ได้ไม่ถึงเหมือนกันเนาะ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับที่เราจะ test กันนะครับเราก็จะมาที่โหมดวิดีโอนะครับในการใช้งานครับ เราจะเข้าไปนะครับที่เป็นเจ้าตัว Quality นะครับให้เป็น เอ็กซ์ เอ วี ซี นะครับ เอส ไอ นะ โฟร์ เค ซึ่งเป็น bitrate นะครับสูงสุดที่มันสามารถทำได้ พอผมกด Record นะครับมันก็สามารถกด Record ได้นะครับเป็นปกติซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคแล้วแต่ถ้าคุณนะครับเข้าไปที่โหมดนะครับที่เป็น เอส แอนด์ คิว นะครับนี่ ตัวกล้องนะครับมันก็จะแจ้งเลยนะครับว่าคุณนะครับไม่สามารถใช้งานนะครับตัวนี้ได้ครับแต่ถ้าเรานะครับมาสลับนะครับไปใช้การนะครับตัวที่เป็นนะครับ C Express นะครับที่เป็น Type A นะครับสลับกันเลยตัวนี้เป็น Type A เนาะ เรานะครับเข้าใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ เราก็สามารถถ่ายนะครับเจ้าตัว เอ็กซ์ เอ วี ซี เอส นะครับที่เป็น โฟร์ เค ได้ครับแบบสบายๆครับ โอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองกันเนาะตอนนี้นะครับผมถ่ายตอนนี้นะครับผมปรับนะครับไปที่การถ่ายภาพแบบ High Plus นะครับแล้วเดี๋ยวเรามากดรัวกัน สาม สอง หนึ่ง ถ้าคุณเห็นนะครับ buffer มันไปเร็วมากเลย อันนี้นะครับผมกดไปนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่รูปนะครับจริงๆก็คือไม่ประมาณหรอกมันคือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่รูปก็ต้องบอกนะครับที่เรากดไปสิบกว่าวินะครับตัว buffer นะครับเคลียร์แบบเร็วกว่าเจ้าตัว ยู เอส ทู นะครับประมาณหนึ่งเลยแล้วก็ มันไม่จำกัดภาพครับคือเราสามารถเท่าที่ผม test นะครับเราสามารถถ่ายแบบ เจ็ดร้อย แปดร้อย รูปนะครับแบบสบายๆเลยแต่ถ้าเป็น ยู เอส ทู นะครับมันไม่สามารถทำเจ้าตัว ที่รัวแบบยาวๆขนาดนี้ได้ครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะสำหรับคนใช้เจ้าตัว ซี เอฟ Express นะครับที่เป็น Type A นั่นเองครับก็หลังจากที่เรานะครับได้ test นะครับเจ้าตัวการ์ดนะครับทั้งสองใบนะครับไปนะครับว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะมา test นะครับเจ้าตัว Reader ตัวนี้กันนะครับว่าเฮ้ยเวลา Speed Test นะครับมันจะมีความเร็วนะครับที่แตกต่างกันแค่ไหนเนาะผมจะเสียบเข้าไปนะครับก็เวลาเรา test นะครับเราก็ใช้โปรแกรมนะครับเจ้าตัว Blackmagic Disk นะครับ Speed Test นะครับแล้วก็เลือกตัวการ์ดได้เลยนะครับ select นะครับ drive นะครับแล้วก็เลือกมาโอเค อันนี้นะครับจะเป็นความเร็วนะครับของเจ้าตัว CFexpress นะครับสาม สอง หนึ่งครับ ตัวเคลมนะครับ มันจะเคลมนะครับว่าเขียนนะครับประมาณเจ็ดร้อยนะครับแล้วก็ read นะครับประมาณแปดร้อย ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่ามันค่อนข้างจะซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่ามันค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับกับที่เขาเคลมนะครับพอสมควรเลยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะ happy มากๆนะครับสำหรับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมจะมา test นะครับเจ้าตัวนี้นะครับว่าเฮ้ยมันเขียนอ่านนะครับได้เร็วแค่ไหนนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองดูเนาะแล้วเราก็ใช้นะครับเจ้าตัวโปรแกรมตัวเดิมนะครับก็คือ Disk Speed Test นะครับเพื่อ test นะครับเจ้าตัวนี้ครับมาสาม โอเค สาม สอง หนึ่งนะครับ ซึ่งตัวสเปคจริงๆตัวนี้นะครับมันก็อยู่ประมาณสองร้อยปลายๆนะครับอันเนี้ยมันสามารถ test นะครับในการ อ่านนะครับได้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับแล้วก็ read ได้เกือบๆสามร้อยซึ่งเป็นตัว reader นะครับที่ให้ผลลัพธ์นะครับก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ happy พอสมควร นี่ อ่ะแต่สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มองเห็นภาพนะครับว่าเฮ้ยมันเร็วจริงๆนะ ผมจะ test นะครับเทียบกับของ Apple นะครับให้ทุกคนได้ชมกันครับว่าเฮ้ยการ์ดตัวเดียวกันนี่แหละถ้า test นะครับกับเจ้าของ Apple นะครับมันจะ มันจะเป็นยังไงบ้างโอเค สาม สอง หนึ่งครับ เมื่อกี้หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าเมื่อกี้ เจ้าตัว ProGrade ครับผมเคย test หลายรอบละก่อนเรามาทำรีวิวนะครับ ตัว Apple ครับมันมีความช้ากว่าของตัว ProGrade เลยนะครับพอสมควรคือไม่ได้เยอะหรอกแต่ก็ ก็เห็นความแตกต่างครับในการ test speed นะครับฝั่งนี้นะครับประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ อันเนี้ยสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ส่วนอันเนี้ยสองร้อยหกสิบ กว่า แต่อันเนี้ยขึ้นสูงสุดยังไม่ถึงแบบ สองร้อยห้าสิบ เลยนะครับ อันนี้ก็คือความเทพนะครับของเจ้าตัว Reader ตัวนี้นะครับของเจ้าตัว ProGrade ตัวนี้นั่นเองครับ ก็หลังจากที่เรานะครับไปดูการ test นะครับของเจ้าตัวการ์ดเจ้าตัว Type A นะครับตัวนี้กันไปแล้วเนาะ ProGrade หนึ่งร้อยหกสิบ กิกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันการใช้งานนะครับของเจ้าตัว ProGrade ตัวนี้กันนะครับ ก็คือตัวนี้ครับชื่อเต็มๆนะครับก็คือเจ้าตัว CF Express นะครับ Type A นะครับแล้วก็ and เป็น เอส ดี card นะครับ ยู เอช เอส ทู adapter ครับ จริงๆตัวนี้ผมต้องบอกว่าคงไม่ได้มีการทดสอบอะไรมากนักนะครับแต่ผมขอบอกเล่านะกันนะครับเพราะว่าผมได้ทดสอบมาแล้วเนาะตัวเนี้ยมันออกแบบมาสำหรับนะครับคนที่ใช้เจ้าตัว CFexpress นะครับ Type A ซึ่งอันนี้ครับก็จะเหมาะมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีราคาที่ถามว่าแพงไหมก็มีราคาแพงนะครับพอสมควรเลย ซึ่งตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะเออมหาโหดพอสมควร แต่ถ้าคุณใช้นะครับเจ้าตัว Type A นะครับผมก็ต้องบอกว่ามันไม่มี Reader นะครับที่ถูกกว่านี้อยู่แล้วนะครับก็ ใครนะครับที่ต้องการใช้ Reader เจ้าตัว Type A นะครับผมก็แนะนำตัวนี้นะไม่ว่าคุณจะใช้การ์ดที่เป็นของ ProGrade นะครับหรือว่าของ Sony นั่นเองครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากนะครับกับเจ้าตัว Reader ตัวนี้นะครับซึ่งมันจะมีไฟนะครับแสดงสถานะนะครับทั้งเจ้าตัว CF Express นะครับแล้วก็เจ้าตัว เอส ดี card นะครับก็มันจะขึ้นนะครับสีฝั่งนี้เลยครับว่ามันกำลังถูกใช้งานอยู่นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะสรุปกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคานะครับของทั้ง สอง ตัวนี้กันก่อนครับ ราคานะครับของเจ้าตัว ProGrade นะครับร้อยหกสิบ กิก CFexpress Type A ตัวนี้นะครับ ราคาครับอยู่ที่ หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับสำหรับสำหรับ หนึ่งร้อยหกสิบ กิกแล้วก็มีที่ความจุเดียว ส่วนตัวนี้ครับเจ้าตัว Card Reader นะครับที่รองรับทั้ง CFexpress Type A นะครับแล้วก็ เอส ดี Card ยู เอช เอส ทู ครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทครับ ก็ถามว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ราคาสูงไหมผมก็มองว่าค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ถ้ามองเทียบกับคู่แข่งดีกว่าครับ คู่แข่งของตัวนี้จริง ๆ เลยผมตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับในช่วงกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับ ก็มีอยู่ตัวเดียวครับ ก็คือเจ้าตัว Sony มีความสามารถนะครับที่ค่อนข้างจะใกล้กันแต่ราคาก็อยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะครับ ก็ราคาแพงกว่าตัวนี้เป็นพันเลย ส่วนตัวนี้นะครับถ้าเป็นของ Sony ราคาถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ราคาก็แพงกว่า สองพัน ครับทำให้ถ้าถามว่าคุณต้องการใช้ CFexpress นะครับที่เป็น Type A ครับสองเซตเนี่ยครับมันค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับพอสมควรถ้าคุณต้องการใช้ แต่ถ้ามองในแง่ value นะครับที่เราต้องใช้งานจริงผมก็อาจจะไม่ได้มองว่ามันคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับราคาที่จ่ายไปครับแต่ถ้าคุณต้องการใช้ cfexpress type A ผมก็ต้องมองว่ามันเป็นราคาที่คุ้มค่าแล้วก็อยากจะแนะนำมากๆเลยครับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Zoom Camera นะครับที่ส่งเจ้าตัว ProGrade นะครับ cfexpress type A นะครับหนึ่งร้อยหกสิบ กิกนะครับแล้วก็เจ้าตัว Card Reader ตัวนี้นะครับมาให้ทีมงาน The Peak ได้ทดลองใช้เป็นเวลา พอสมควรเลยนะครับให้เรารู้นะครับว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับต่อการใช้งานจริงครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับเจ้าตัวการ์ด cfexpress type A นะครับรวมถึงเจ้าตัว Reader ตัวนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อนะครับไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับพร้อมโค้ดส่วนลดราคาพิเศษนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นครับสำหรับวันนี้ครับผมเฟิร์สครับจากช่อง The Peak นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของเราด้วยส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ